พริกสดเนาะ พริกสด สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อย สาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดก้อยลิ้นฟ้า หรือว่าก้อยบักลิ้นไม้บ้านเราล่ะพี่น้อง บักลิ้นฟ้าหรือบักลิ้นไม้เนาะ ตามภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นเนาะ สาวรุ่งก็สิเอามาเผาไฟจักหน่อยหนึ่ง ก็บ่ได้เผาว่าจนว่าสุกหลายเนาะ เผาพอฮวมๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาขูด ขูดเอาตัวมันดำดำมันออก แล้วก็มาล้างน้ำแล้วก็ซอยเนาะพี่น้อง แล้วก็ส่วนผสมก้อยเรามีหยังแหน่ ก้อยบักลิ้นไม้เราเนาะ แล้วก็มีบักนาว มีหอมแดง มีหอมเปรย์ ต้นหอม หอมป้อมเนาะ หรือว่าผักชีพี่น้อง แล้วก็พริกสด ผักของเรามี แล้วก็มี มีหยังแหน่ พริกป่น มีข้าวคั่ว มีผงชูรส มีน้ำปลาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย แล้วสาวรุ่งสิก้อยละ สิเริ่มก้อยแล้วพี่น้อง เอาบักลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้านี่ลง อืม ตอนบ่ใหญ่บ่น้อย ตอนพอดีเลยพี่น้อง ลิ้นฟ้าลงแล้วก็สิเอา เดี๋ยวสิเอา อั่น เครื่องปรุงส่วนผสมมาลงก่อนเนาะ น้ำปลา ใส่หลายเค็มหลายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแล้วข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่น พริกป่นก็สิบ่ใส่หลายเพราะว่าใส่พริกสดแล้วเนาะ แล้วก็ผงชูรส ผงชูรส ต่อไปก็เป็นพริกสดเนาะ พริกสด ก็สิบีบบักนาวใส่ รสชาติก็คือว่าแหละพี่น้อง ตามใจมักเนาะ สาวรุ่งก็บ่เคยเฮ็ด เอามาลองเฮ็ดเบิ่ง ก็สิใส่หอมแดงลงไป หอมแดงหอมเปรย์ลงไป เฮ็ดคือก้อยเนื้อก้อยปลานี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นก้อยบักลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้าซื่อซื่อ เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งรสชาติก่อนพี่น้อง อืม จางพี่น้อง จาง เอาต้นหอมใส่ เดี๋ยวขอเพิ่มบักนาวคือว่าบ่ส้มเนาะพี่น้อง เอารสจัดๆเลยเนาะ สาวรุ่งก็บ่เคยเฮ็ด เราก็มาเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ชิมเบิ่งอีกก่อน อืม แซ่บแซ่บแบบพี่น้อง พอดีเลย รสชาติพอดีเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ สาวรุ่งสิตักใส่จาน สาวรุ่งก็เอาจานมาเลยพี่น้อง ผักกับผักแกล้มกับบักแตงนี่แหละพี่น้อง กินกับแตงกวาสดๆนี่ ผู้ใดว่าเป็นตาแซ่บเฮ็ดตามสาวรุ่งก็ได้เด้อพี่น้อง ครั้งแรกคือกันสาวรุ่งเฮ็ด เฮ็ดเป็นแต่อาหารบ้านบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก้อยหมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไม้ กินกับแตงกวาสดสดใหม่ใหม่ ผักกับผักแกล้มมันก็มีแต่แตงพี่น้อง สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ